จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ได้มอบใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สุรินทร์แบบมีส่วนร่วม สร้างการขยายโตการทำเกษตรอินทรีย์ในชนบทนะคะ แล้วก็ช่องทางตลาดให้เกษตรกรขายตรงหลายขึ้น ตามแนวนโยบายสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ค่ะ นายสุวพงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพิ่นก็ได้มอบใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สุรินทร์แบบมีส่วนร่วม ให้กับตัวแทนเกษตรกรที่ผ่านการรับรองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นระบบที่มีความสำคัญ ถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกค่ะ ที่สิเฮ็ดให้เกษตรกรกล้าที่สิเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรของเจ้าของเนี่ย จากเคมีมาสู่อินทรีย์ว่าซั่น เพื่อที่สิแก้ไขปัญหาต่างๆ ดังนั้นเนี่ย เกษตรกรและก็สหกรณ์เนี่ย ควรจัดให้มีการจัดทำแผน แล้วก็รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนำค่ะ
ค่ะ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง และประหยัดงบประมาณ ตอบสนองผู้บริโภคในชุมชน โดยการดำเนินโครงการตรวจรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สุรินทร์แบบมีส่วนร่วมค่ะ หรือว่า PGS สุรินทร์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา มีพื้นที่เป้าหมายโครงการจำนวน 17 อำเภอ 18 แห่ง เกษตรกร 540 ราย มีเกษตรกรผ่านการรับรองแบบกลุ่มจำนวน 7 แห่ง เกษตรกร 210 ราย และก็ผ่านการรับรองแบบรายบุคคลจำนวน 9 แห่ง เกษตรกร 12 ราย รวมแล้วเกษตรกรผ่านการรับรองทั้งสิ้นจำนวน 222 รายค่ะ โดยมีตัวแทนเกษตรกรเข้ารับมอบใบรับรองที่ผ่านการรับรองแบบกลุ่มจำนวน 7 ราย และเกษตรกรที่ผ่านการรับรองแบบรายบุคคลจำนวน 12 ราย รวมแล้ว 19 รายค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรในหลายจังหวัด บ่ว่าจะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ค่ะ
เพิ่นก็หันมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์กันเด้
ค่ะ ช่วงนี้การเกษตรเฮามาแรงอีหลีพี่กิ๊ก
แม่น